สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ หยิบเอาเศรษฐีวินสันด่างนะฮะมานำเสนอนะครับ ต้นเศรษฐีวินสันด่างนะฮะต้นนี้ชำจากข้อนะครับ ชำจากข้อนะฮะใบใหญ่แล้วนะฮะ ด่างสวยมี2ใบกับอีก1หลอดนะครับ ใบเนี้ยด่างเยอะเลยด่างจัดนะฮะใบนี้ก็ด่างนะครับ2ใบหลอดมา จริงๆมันมี3ใบนะครับเปิดมา3ใบแล้วแต่ใ
โอ้สวยอ่ะ
บที่ตัดไปอ่ะพอดีมันด่างจัดมาก นะครับ มันด่างจัดมากนะฮะก็เลยตัดออกนะครับ อันนี้เป็นใบที่3นะฮะจริงๆเป็นใบที่3นะฮะแต่ตอนนี้คือเหลืออยู่2ใบ นะฮะหลอดใหม่ก็กำลัง แทงขึ้นมานะครับ ต้นนี้นะครับเป็น ชำจากข้อนะฮะจากข้อ จากตานะครับ ตอนนี้ก็แข็งแรงนะครับดูจากต้นนะฮะด่างลงก้านเลยนะฮะโอ้ ด่างจัดนะฮะต้นนี้ด่างจัดเลยเห็นไหมครับ ใบที่ตัดไปนะครับด่างแบบด่างจัดมาก ต้นนี้เลี้ยงโตๆนี่สวยนะฮะ สวยเหมือนแม่นะครับแม่เขาสวยมากนะฮะต้นนี้นะครับ นะฮะใครชอบนะครับผมเปิดไว้ที่ 2,000 บาทรวมส่งนะฮะส่งให้ฟรีส่ง EMS ใส่ตะกร้าให้ฟรี นะครับรับประกันการจัดส่งนะฮะ ที่ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับทักมาทางไลน์นะฮะ ID ไลน์ผม 0644655999 นะฮะ ใครชอบนะครับทักมาได้เลยนะฮะ 2,000 บาทนะฮะราคานี้คุ้มนะครับคุ้มมาก เลี้ยงแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวขึ้นไป 2-3 ใบ ก็ขายได้ 3-4 พันนะครับสำหรับด่างจัดๆแบบนี้นะครับ หรือจะเอาไว้ทำแม่พันธุ์ก็ดีนะฮะ ดูนะครับ แข็งแรงนะครับหลอดใหม่กำลังขึ้นเลยนะฮะ นะครับใส่ตะกร้าใส่กระถางใหญ่เลยนะครับดูนะครับดูขนาดนะฮะดูจากมือผม ใบใหญ่มากแล้วนะครับนี่ สวยแข็งแรงนะครับลอง ชมดูนะครับใครชอบทักมานะครับ 2,000 บาทรวมส่งนะครับนะฮะลองพิจารณาดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ